สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้กำแพงเพชรหนาวครับ หนาวตั้งแต่ตอนเย็นเลยนะครับ ผมก็เลยต้องใส่เสื้อแขนยาวนะครับที่จะมาเล่าข่าว นะครับเหมือนเช่นเคยครับวันนี้ก็จะเป็นการเล่าข่าวคู่รักต่างวัยแห่งบ้านดงสาร ยายจันลากับน้องตั้งนะครับข่าวข่าวเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ โอเคครับทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์กันมาเยอะเยอะนะเกี่ยวกับ วลีเด็ด นะครับ วลีเด็ด เอฟ ซี พูดว่ายังไงนะครับเขาบอกว่า ยายจันลาปล่อยเด็กมันไปเถอะ นะครับโอ้โหนะ ผมก็โดนใจกับ วลีคำนี้มากเลยที่ปล่อยเด็กมันไปเถอะ คำว่าปล่อยเด็กมันไปเถอะก็คือปล่อยน้องตั้งไปเถอะ ปล่อยให้น้องตั้งไปมีอนาคต นะครับไม่ต้องรั้งเอาไว้ ไม่ต้องฝืน นะครับไม่ต้องแบบ บังคับจิตใจกันนะครับในเมื่อ นะครับน้องตั้งอยากจะไป อยากจะไปหาคนใหม่ ที่ดีกว่า ก็ให้เขาไปนะครับ อืมอย่ารั้งไว้เดี๋ยวจะเจ็บข้างเดียว ใช่ไหมจือบอ จือบอไปว่าอะไร เอฟ ซี จือบอ นะครับ เหมือนเพลงนะ <laughs> เออ อยู่เฉยๆก็เจ็บนะครับ เอาเถอะปล่อยเขาไปเถอะนะครับยายจันลานะครับ สักวันหนึ่งนะครับ เขาก็จะได้เผชิญโลกกว้าง เขาอาจจะได้รู้ความจริงก็ได้ว่า เวลาที่ ไปมีผู้หญิงคนใหม่ ผู้หญิงคนใหม่จะดีเท่ายายจันลาหรือเปล่านะนะครับให้เขาไปเปิดประสบการณ์ไป นะครับ ไม่ต้องล้างหรอกนะเขาบอกว่าอะไรนะ เอาช้างมาฉุด มันก็ฉุดไม่อยู่ นะครับ อ่า ตัวเดียวนะยังยังไม่อยู่เลย คราวนี้ก็เอามาทั้งโขงเลยไหมเอามาทั้งป่าเลยฉุดอยู่ไหมไม่อยู่ นะครับ ปล่อยไปนะครับปล่อยเด็กไปนะครับ อย่าไปเขาเรียกว่า ทำร้ายจิตใจตัวเองเลย นะครับ อืม จริงๆอ่ะเราก็เห็นใจนะเห็นใจยายจลานะครับที่แบบว่า เอ่อต้องสูญเสีย นะครับสูญเสียคนรักไป นะครับเคยรักกันมาเนิ่นนาน นะครับเป็นตำนานรัก บ้านดงสารนะครับจนมีหนังขึ้นมานะครับหนังขึ้นมาคือมนต์รักบ้านดงสาร ผลิตโดย <laughs> อดีตลูกเขยเก่า นะครับทำทำหนังเรื่องนี้นะครับ จริงๆอ่ะแมงแมงกะบี้ว่าว่าจะทำหนังแหละแต่คราวนี้มันมันถ่ายไม่ได้ นะครับมันถ่ายไม่ได้มันเกิดปัญหามันก็เลยถ่าย หนังเรื่องนี้ไม่ได้นะครับก็เลย ไม่ได้ถ่ายก็ปล่อยไปนะครับ อ่านะครับทุกคนนะ ก็ต้องบอกว่า ความรัก มันพูดยากเหมือนกันนะไอ้เรื่องความรักเนี่ยความรักความใคร่ ความรักความใคร่มันก็จะมากันทั้งสองอย่าง ไม่มีรัก ก็ไม่มีใคร่ ไม่มีความใคร่ ก็ไม่เกิดความรักมันก็ต้องอยู่คู่กันนะทุกคนนะ เอออย่าหาว่าทะลึ่งหรือลามกเลยทุกคนนะฮะความใคร่มันมีกันทุกคนแหละ ถามสิ เป็นแฟนกันไม่มีความใคร่มาเป็นเพื่ออะไร มาเป็นเพื่อเป็นเพื่อนกันใช่ไหม นะครับ <laughs> อ่ามันก็ต้องมีความใคร่ครับมีรักก็ต้องมีใคร่ของมันอยู่คู่กัน นะครับเหมือนน้ำมันกับไฟอยู่ใกล้กันมันก็จะบึ๊บนะครับนะ นะครับต้อง spark มันก็ต้อง spark กันทุกคนตอนนี้หน้าหนาวด้วยดิตายแล้วหน้าหนาวขาดคู่ เออนะครับยายจะลาขาดคู่แล้วตอนนี้อืมนะไม่เป็นไร นะครับ อย่างที่บอกว่า ขาดคู่ไม่เป็นไรหรอก ผ้าห่มมี ใช่ไหม เออที่นอนก็มีผ้าห่มมีเสื้อกันหนาวก็เอามาใส่ นะครับ ถ้ามันหนาวมากก็ก่อไฟนะครับดังไฟนะครับก่อไฟฟืนผิงเอา ผิงไฟเอาแค่นี้ก็อบอุ่นแล้ว ไม่ต้องง้อแฟนหรอกใช่ไหม อ่าไม่ต้องง้อแฟนหรอกครับ ปล่อยเข้าไปแหละดีแล้วเนาะทุกคนนะครับเห็น เอฟ ซี นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมากว่าปล่อยเด็กมันไปเถอะ นะครับปล่อยไปเถอะอย่าเสียดาย นะครับบางคนก็เม้นมาก็บอกว่าอะไรนะ เออ ของมันเหนียวอ่ะเด็กมันเคี้ยวยากว่างั้นอ่ะ <laughs> ผมนี่ครับ เออ นะครับ ลั่นเลยนะบอกว่าของมันเหนียวอ่ะเด็กมันเคี้ยวยากนะครับโอ้โห เอฟ ซี ก็ขยันเม้นมาเนาะ นะครับก็เข้าใจเม้นมานะนะครับแต่อย่าไปว่ายายลาแรงเลย นะครับของเหนียวอะไรกันไม่เหนียวหรอกออกจะน่ารักนะครับอืมนะฮะ ไอตอนที่รักกันน่ะโอ้โหวานจะ เอ่อปานจะแบบ แหกดมเลยกันนะฮะคือ คือรักกันใหม่ๆอ่ะน้ำต้มผักก็ยังว่าหวาน ใช่ไหม นะครับ น้ำต้มผักทำไมหวาน เออ ไปชิมจริงๆเนี่ยหวานไหมไม่หวานนะรสชาติโอ้โห ไม่เคยหวานนะครับ ใหม่ๆมันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ ใช่ไหม และหลายๆคู่ที่มีข่าวเลิกลากันใหม่ๆโอ้โหหวานมาก พอเลิกลากันโอ้โหออกคลิปอะไรหรือมีคงมีข่าวโอ้โหอะไรกันก็ไม่รู้ นะครับ อืมให้มันเหมือนตอนแรกหน่อยตอนที่รักกันใหม่ๆนะครับคุณรักกันเพราะอะไร นะครับ อืมเมื่อหมดความหวานทุกอย่างก็ มลายจางหายไปใช่ไหมเหมือนซากอ้อยป่ะ ตอนกินอ้อยใหม่หวานไหมหวานที่เคี้ยวไปหืมหวานเจี๊ยบ พอน้ำหวานใกล้หมดทำไงครับ ถุยกากอ้อยทิ้งไปซะหมดประโยชน์ มันหมดประโยชน์ไปแล้วซากอ้อยเนี่ยนะครับ เนี่ยพอหมดความหวานกลายเป็นซากอ้อย <laughs> เพลงเพลงนะทุกคนนะ ไอเราก็เปรียบเทียบไปนะครับนะ เอฟ ซี อย่าไป เครียดนะครับอย่าไปเครียดนะครับคนที่ไม่ชอบไม่ไม่อยากฟังเรื่องราวคู่รักต่างวัยก็ไม่ต้องฟังหรอกนะครับ คลิปนี้ผมก็หยิบคอมเมนต์มาพูดนะครับ มาเล่าข่าวเอานะครับ เราก็ต้องอดูทิศทางในคอมเมนต์ว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ บางคนก็บอกว่า ไม่เชื่อไม่จริง ทำไมผมไม่ไปถ่ายสัมภาษณ์เขา ก็จะไปได้ยังไงก็ตอนนี้ผมอยู่กับแมงเพชรผมจะไปยังไงสกลนครไกลมากนะครับยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องไป นะครับ อ่าบางคนก็เม้นเข้ามาว่าเออ รอผมสองเดือนอ่ะไม่รอหรอก เชื่อสิเดี๋ยวคุณก็ต้องรอผม ตอนนี้คุณไม่รออ่าโอเคคุณไม่รอ นะครับเมื่อถึงเวลานั้นมาถึงคุณก็ต้องดูคลิปผมอยู่ดีอ่ะเพราะอะไรครับมีผมช่องเดียวครับ มีผมช่องเดียวที่นำเสนอนะครับแล้วก็ ติดตามข่าวของทั้งสองคนนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะเลิกลากัน นะครับเดี๋ยวผม จะนำข่าวมาบอกว่าทั้งสองคนอยู่อย่างไรเป็นอย่างไรบ้างหลังเลิกลากันแล้ว นะครับผมก็มีผมช่องเดียวแหละที่จะ ไข กุญแจนั้นได้ ใช่ไหมครับ กุญแจนั้นก็คือความลับ ของทั้งสองคนที่แบบว่าไม่มีใครรู้ ว่าสองคนนั้น ไม่ใช่แอบมาหากันเลยครับ เฮ้ย นะครับไม่ดีนะทุกคนนะเฮ้ยผมก็ไม่รู้นะ ถ้าเขาทั้งสองทั้งสองคนแอบมาหากันทำยังไงดี นะครับมา เอฟ ซี มากินน้ำร้อนด้วยกัน อากาศมันเย็นทุกคนอากาศมันเย็น โอ้ แต่เราก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามันไม่มีใครไปถ่าย ชีวิตเรื่องราวเขาเราไม่รู้หรอกว่า เบื้องหลัง ที่ไม่มีใครไปถ่ายเขาทำอะไรกันอยู่สองคนนี้ นะครับ หรือเขาแอบไปหากันหรืออะไรยังไง นะครับ เป่าก่อน อืมคล่องคอ อ๋อสุดยอด อุ่น อุ่นเลยนะครับ อืม มันก็เป็นเรื่องของสัจธรรมของชีวิตนะครับ FC นะ คือคนเรานะผมผมถามผมเอาผมก่อนนะ ถ้าถามว่าเด็กสาวๆนะครับ แล้วก็ หญิงแก่คนหนึ่ง นะครับ ให้ผมเลือกเป็นคู่ครอง ให้ผมผมจะเลือกใคร นะครับร้อยทั้งร้อยผมเลือกหญิงสาวเด็กสาวอยู่แล้ว หญิงแก่ต้องถามว่า เอามาทำไม เอามาเป็นแม่ ถ้าเราถ้าเรานับถือเป็นแม่เป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง เอาไว้กราบไหว้บูชาเอาไว้ปรึกษาได้ แต่ อย่า <laughs> อย่าคิดถึงเรื่องไปเอาเขามาเป็นภรรยานะ นะครับบาปนะเฮ้ยไอ้พวกนี้นะครับ <laughs> เออผมผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะทุกคนนะนะครับ คืออย่าไปหลอกอย่าไปหลอกเขา นะครับ บางคนก็มีใจให้คนแก่ไปหลอกว่าชอบคนแก่จนแบบคนแก่เนี่ยใจแตกใจหลงระเริงว่าเอ้ยเด็กชอบดีใจอะไรประมาณนี้แต่ที่แท้จริงแล้วเนี่ยแอบปิดบังเอาไว้ ว่าไม่ได้ชอบหรอก นะครับหวังอย่างอื่นหวังอะไรครับหวังเงินหวัง หลายๆอย่างนะครับ เออ เป็นไงล่ะทุกคน พอนานๆไป ความจริงมันก็เริ่มกระจ่างทีละเรื่องละเรื่องสุดท้าย นะครับคู่รักก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะอะไรครับความจริงใจ มันไม่มีแล้วอ่ะ นะครับความจริงใจมันหายไปแล้วอ่ะ นะครับ ทำไมถึงหายไป ก็เพราะว่ามันไม่เหมือนตอนแรกที่พูดเอาไว้ ว่าเราน่ะ จะดูแลกันตลอดไปเราจะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า เราจะไม่อาย ชาวบ้าน หรือใครหน้าไหน ที่มามองว่าเราน่ะ มีเมียแก่ นะครับ ไอ้คำพูด <laughs> คำพูดอย่างดิบดีนะครับจนมาถึงปัจจุบันคำพูดนั้นหายไปไหน ถ้าย้อนกลับไปทวงถามก็คงไม่ได้ข่าวหรอก อาจจะ บอกว่า จำไม่ได้ ไม่รู้พูดอะไรไปจบเลย นะครับจบเลย อืม แต่ผมนะก็เป็นกำลังใจให้กับ คู่รักต่างวัยนะครับทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าผมนะนะครับ ไปว่ารักต่างวัยคู่อื่นนะคู่อื่นเขาก็มีรักกันดีแต่คราวนี้ จะมีเฉพาะบางคู่ที่เขาเลิกลากัน นะครับ เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเหตุผลต่างๆนานาที่เขาเลิกลากันเนี่ย มันก็ร้อยพันเหตุผล นะครับ ที่ทำให้ทั้งคู่เลิกลากัน แต่ส่วนใหญ่เลยนะครับส่วนใหญ่ที่ผมรู้ ถ้าเป็นคู่เด็ก นะครับถ้าเป็นคู่เด็กหนุ่มกับหญิงหญิงแก่นะ เด็กหนุ่มมักจะไปมีคนใหม่ นะครับมักจะไปมีคนใหม่ที่มีอายุน้อยกว่า ฝ่ายหญิงแก่ จะเป็นอย่างนั้นตลอดเลยทุกคน นะครับไม่มีหรอกครับที่แบบว่าเด็กจะเลิกกับหญิงแก่แล้วไปหาหญิงแก่คนใหม่ไปเรื่อยๆ ผมว่าไม่มีนะถ้ามีก็โอ้โห ไอ้นั่นก็นักล่าวัตถุโบราณเกินไปนะครับไม่ใช่นะครับใจเย็นพ่อหนุ่มนะครับใจเย็นพ่อหนุ่ม โอ้ไปทำลายสมบัติของชาติได้ยังไงนะครับ เออนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่ามีคนประเภทนั้นไหม แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีนะคือแบบ เออชอบคนแก่โดยเฉพาะมันมีนะทุกคนนะมันมีจริงๆนะ นะครับนี่ล่าสุดผมผมดูข่าว นะครับ จิตใจมันทำด้วยอะไร นะครับไอคนนี้ มันไปข่มขืนยายนะทุกคนโอ้โห ยายก็เจ็ดสิบห้าแล้ว นะครับ ตอนนี้ตำรวจก็คงจับได้แล้วแหละนะครับ เนี่ยอย่าไปทำลายนะครับโอ้โหผมไม่รู้จะพูดยังไงนะทุกคนนะอันนี้ในกรณีที่ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับคู่รักนะผมผมดูข่าวมา แล้วมันสะเทือนใจ เจ็ดสิบห้าน่ะ รุ่นแม่รุ่นย่ารุ่นยายเรานะครับ ให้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 ทำความเคารพนะครับอย่าไปทำคิดไม่ดีไม่ร้าย นะครับยกเว้นยกเว้นคู่รักต่างวัยที่เขาเป็นสามีภรรยากัน คนที่เป็นสามีภรรยากันเนี่ยจะมีอะไรกันมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ถ้า คนที่ไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้วไปทำอย่างนั้นผิดกฎหมายนะ นะครับอย่าไปทำลายแบบนั้น นะครับโอ้เห็นข่าวแล้วผมมันสลดใจมากเลยทุกคนนะครับ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าต้องระวังนะทุกคนนะ ถ้าผม ถ้าแมงกะบี้อยู่ในเหตุการณ์แล้วเจอคนที่กำลังจะไป ทำทำไม่ดีไม่ร้ายกับคุณยายเนี่ยผมจะรีบไปช่วยเลยนะ ถ้าถ้าสมมติว่าผมอยู่ในเหตุการณ์ผมจะรีบไปช่วย เท่าที่ผมช่วยได้นะก็ต้องดูก่อนนะว่ามันมีอาวุธไหม ถ้าไม่มีอาวุธก็โอเคพอได้อยู่ถ้ามีอาวุธเราก็ต้องหาอาวุธไปด้วย นะครับหรือไปบอกใครให้ไปช่วยอะไรประมาณนี้นะ นะครับ อ่าไม่น่าเลยนะคนพวกนี้นะครับ อืม เอฟ ซี คิดว่าไงครับ ในกรณีของที่แบบว่า เด็กเนี่ยมาทำลายความรู้สึก ของ หญิงชราคนหนึ่ง นะครับ แรกๆก็บอกว่ารัก รักนักรักหนา แต่พอถึงวันจริง ลวดลายเริ่มออก เริ่มแบบว่า ไม่มีความหวานแล้วหรือบางทีอาจจะมีเรื่องอื่นเข้ามาอีกนะครับ แน่นอนครับเรื่องนี้ รักต่างวัยคนที่เสียเปรียบที่สุดก็คือฝ่ายหญิงแก่ นะครับเสียเปรียบทุกอย่าง อ่า เสียทั้งใจเสียทั้งตัว เสียทั้ง ความรู้สึก นะครับ ย้อนเวลากลับไปได้ไหมไม่ได้ ช่วงเวลาที่คู่รักหวานกันน่ะโหกอดกัน เดินติดกันเป็นปลาท่องโก สวีทกัน ภาพเหล่านั้นน่ะ มันเลือนลางไปแล้ว มันไม่สามารถย้อนกลับไปได้อีก นะครับทุกท่าน ตอนนี้ให้เราอยู่กับปัจจุบัน นะครับ ก็ถ้าใครมีประสบการณ์นะครับเรื่อง รักต่างวัย อ่ะอันนี้เราเราจะถาม เอฟ ซี นะใครที่มีประสบการณ์ อย่างอย่าง อย่าง เอฟ ซี เนี่ยนะครับเป็นผู้หญิงที่มีอายุแล้วแล้วมีเด็กเข้ามาชอบเราเนี่ย นะครับ เอฟ ซี เนี่ยตัดสินใจอย่างไร นะครับ สมมุติว่าเด็กเข้ามาชอบเราเนี่ยอายุห่างกว่าเราประมาณสิบกว่าปีหรือยี่สิบกว่าปีเนี่ย เรา เราพร้อมไหมเราพร้อม spark เลยไหมหรือไม่ใช่ หรือต้องดูก่อนหรืออะไรยังไง นะครับ ความความจริงนะเอาความจริงนะ <laughs> เออผมผมผมก็อยากรู้นะครับว่าความจริงเนี่ย นะครับ เวลาที่เด็กเนี่ยมาชอบเรามาจีบเราเนี่ย มาอยากสัมพันธ์ทำไมตรีกับเราเนี่ย เราที่เป็นผู้หญิงที่มีอายุแล้วเนี่ยเรารับมือกับ เด็กหนุ่มยังไง เปิดใจไหมครับ หรือ หรือยังลังเลว่าเอ๊ะเขาจะทิ้งเราหรือเปล่า หรือ เจ้าคนนี้มันมาหลอกใช้อะไรเราไหมได้ได้ได้คิดอย่างนี้ไหม นะครับ หรือว่า เด็กหนุ่มคนนี้ มันจะมาย่ำยีหัวใจเราแล้วก็จากไปอย่างนี้แหละครับใช่ไหม เราก็อยากจะรู้เนาะนะครับในความคิดเห็นของ FC เพราะว่า FC ที่ดูผมอยู่เนี่ย ค่อนข้างมีอายุนะ นะครับค่อนข้างมีอายุบางคู่ก็บอกบอกว่า มีแฟนที่อายุห่างกันมากแต่ไม่ไม่ได้ออกสื่อนะปัจจุบันก็ยังอยู่ด้วยกัน อ่าอันนี้คือคู่รักที่ อ่าเขายังรักกันแล้วเขาก็ไม่ไม่ได้ทิ้งกันนะนะ นะครับ มันก็ไม่ใช่หรอกครับว่าที่แบบรักต่างวัยทุกคู่จะเลิกกันไปหมดไม่ใช่ มันอยู่ที่บุญวาสนา นะครับอยู่ที่บุญวาสนาว่า ทั้งสองคนน่ะเขาเกิดมาคู่กันไหม ถ้าของมันคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันหรอก ก็คิดซะว่า เด็กหนุ่มผู้ชายนะมาเกิดทีหลัง นะครับ ผู้หญิงเกิดก่อน แต่อาจจะเจอกันช้าไปหน่อย นะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่เจอกัน นะครับ จริงๆมันมันมีจริงๆนะทุกคนนะที่แบบว่าเรื่องราวแบบนี้ นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่จะโทษเด็กฝ่ายเดียวว่าอู้มาหลอกคนแก่แต่จริงความรักที่จริงใจมันก็มีแต่ มันมันมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ และก็ไม่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อย สำหรับ คู่รักต่างวัยอะนะ เพราะว่าธรรมดาคนที่ อายุไล่เรียงกันเนี่ย ยังเลิกกันเลย คือมันไม่เกี่ยวหรอกต้องอายุต่างวัยนะครับมันจะเลิกกันเร็วคน อายุไล่เรียงกันก็เลิกกันเร็วเหมือนกันมันอยู่ที่คนสองคน อยู่ที่คนสองคนความสัมพันธ์ทั้งคนสองคนนะครับว่าเขา นะครับอยู่ด้วยกันแล้วเขาไปด้วยกันรอดไหม นะครับถ้าเกิดว่า ทั้งสองคนเขาใช้ชีวิตด้วยกันแล้วมันไปรอด ไม่มีอะไรแล้วครับที่จะมาขวางกั้น จะมาทำลายกำแพงรักของเรา มันไม่มีทาง แต่ถ้า คนใดคนหนึ่ง นะครับไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์ แอบปิดบังอะไรไว้ แน่นอนครับ สักวันหนึ่ง นะครับความจริงมันจะเปิดเผย นะครับพอความจริงเปิดเผยปุ๊บ แน่นอน ฝ่ายผู้หญิงต้องเสียใจ ก็ถึงบอกว่าปล่อยเด็กมันไปได้ดีเถอะ นะ ถ้าเด็กมันจะไป นะครับ อย่าไปห้ามอย่าไปรั้ง ยิ่งห้ามก็ยิ่งไม่ฟัง นะครับยิ่งยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุอ่ะ นะครับยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุเพราะฉะนั้นปล่อยไปเถอะแต่เราเข้าใจนะว่า ไอ้ไอ้ความเสียดายอ่ะเสียดายมันมันมีอยู่นะ ก็ ก็มันเสียดายอ่ะเราก็ไม่อยากจะปล่อยเด็กไปอ่ะนะครับ เออนี่แหละ ก็มันเสียดายจริงๆนะครับ ไม่อยากจะปล่อยเด็กไป อุตส่าห์ได้มาเป็นเจ้าของ อันนี้เราเข้าใจนะอุตส่าห์ได้ทั้งตัวและใจของเด็กมาเป็นเจ้าของเป็นของเราคนเดียว เราไม่ให้ใครแต่มาวันนี้เด็กตีจากเราไปเงี้ย นะครับ อืม แต่เราก็ต้อง อ่ายอมตัดใจ นะครับทุกคน ยอมตัดใจเถอะ เพราะยังไงซะถ้าของอ่ะที่มันไม่ใช่ของเราอ่ะ สักวันหนึ่ง มันก็มาอยู่กับเราไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งของหรือสัตว์ อะไรก็ช่างที่มันไม่ใช่ของเราอ่ะ สักวันหนึ่ง ก็จะต้องไปจากเรา นะครับจริงไหมทุกคน เอออันนี้ผมว่าเรื่องจริงนะ ก็เหมือน ที่เราเคยคบแฟนนั่นแหละแล้ว เป็นอดีตแฟนเก่าก็ได้อะ เป็นอดีตแฟนเก่า พอเลิกลาไปแล้วเขาก็ไปไปมีคนใหม่ก็นี่ไงก็ไม่ใช่ของของเรา ก็ปล่อยเขาไป นะครับ ใช่ไหมทุกคนเราก็ปลงซะ นะครับอย่าไปคิดอะไรมากมาย นะครับให้ปลงไป สุดแต่แล้วแต่ว่า จะปลงได้ไหม ถ้าปลงไม่ได้เนี่ยโหมันก็เจ็บปวดนะ นะครับผมว่าลึกๆตอนเนี้ยผมคิดว่าลึกๆยายจันลาก็ยังคิดถึงน้องตั้งอยู่แหละ นะครับเพราะว่าเพิ่งเลิกกันได้ไม่นานเท่าไหร่ นะครับ ปีใหม่ก็หน้าหนาวซะด้วยหนาวใจหนาวกายอีก คนเคยผูกพันกันอะยังไงมันก็มีคิดถึงกันแหละนะครับ แต่เราก็ยังไม่แน่ชัดนะทุกคนนะ ที่ผมบอกว่าไม่แน่ชัดเพราะอะไรครับ คือเขาทั้งคู่น่ะ เคยเคยแยกกันอยู่นะแต่แต่แต่เขาไม่ได้พูดออกคลิปว่าแยกทางกันอะไรเงี้ย แล้วเขาสองคนก็กลับมาอยู่ด้วยกัน นะครับ ตอนนั้นน่ะที่ผมบอกว่า คุณคุณหลอกดาวอ่ะ <laughs> คุณหลอกดาวเราคิดว่าคุณน่ะเลิกกันไปแล้วแต่ที่ไหนได้คุณกลับมาอยู่ด้วยกัน อันนั้นคือรอบแรกนะที่ผมได้ทำคลิปไปนะจำได้ไหม นะครับ รอบนี้เราไม่รู้นะว่าจะเป็นอย่างไร นะครับไม่ใช่ว่าเซอร์ไพรส์เหรอครับ ไม่ใช่ว่าเซอร์ไพรส์แมงกะบี้กลับไปหาเขาที่บ้านดงสารแล้ว บังเอิญ ไปเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันกำลังรดน้ำด้วยกันกำลังทำข้าวด้วยกันแล้วให้ผมคิดยังไง ถ้าสมมุตินะ <laughs> ถ้าสมมุติถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงก็ว่าไป นะครับ เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปนะครับคู่รักต่างวัยบ้านดงสาร ชีวิตรักและเรื่องราวของทั้งคู่ จะจบลงแต่เพียงเท่านี้หรือ จะมีภาคต่อหรือเปล่า นะครับ นางเอก จะทำใจได้ไหม เมื่อพระเอก ต้องแยกทาง นะครับ ความรักและความห่วงใย ทั้งของทั้งสอง ยังมีให้กันอยู่ไหม ต้องรอติดตามรับชม นะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดยแมงกาบี้ฟิล์ม กำกับภาพยนตร์โดยแมงกาบี้ฟิล์ม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ